เฮ้ยอย่างผิวว่า
นี่ไง
เจอหัวโล้นเดียว
เพื่ออะไรอ่ะ
พี่เรื่อง
ไอ้รอนมึงลองไปยืนที่ไคโจเนี่ยเฮียว่ามึงหล่อกว่าเยอะเลย
อินโนซีไง
มึงเกิดเลยอ่ะ
โจน่าจะไม่ติด top เลยเหรออย่างงี้
top เลยอ่ะ
เย้
สัตว์คือแบบมึงลองมาจีบสาวนี่ชัดเลย
ใช่ครับ
ใช่ว่างใช่ป่ะพี่
แต่ผมว่าแซมผมหล่อสุดแซมยืน
ว่างป่ะตอนนี้ว่างป่ะ
นานเป็นไงบ้าง
ว่างใช่ป่ะ
ว่าง
เฮ้ยผมให้ค่าตัว20,000แล้วไล่จับS1000ผมดีกว่า
อะไรนะS1000เหรอ
เยอะเปลี่ยนทรงผมเลย
เอาแบบชนเลยได้ไหม
ชนได้ชนเลยยังน้อง
มีเรื่องเงินมีเรื่องเงินมีเรื่องเงินมา
เฮีย
ยิง
ไอ้นู่นกูไปด้วย
เรื่องเงิน
โอ้ยเฮีย
อะไร
นั่นไม่ใช่หิวเลยนะแต่ละคน
ถ้าโจมันจะทิ้งก็ช่างมัน
โอ้
ไม่ละพรขึ้นมาสิ
ปล่อยมันชนได้เลยใช่ไหม
คุยอะไรคุยอะไรคุยอะไร
เฮ้ยใจเย็นน้องเป็นโควิดใจเย็น
อยู่ปะตอนนี้
เดี๋ยวเจ็บคอ
ยิงเลย
เอาดิ20,000มาดิพี่
เดี๋ยวS1000ไม่อยู่น้อง
งาน
เลย
S1000ยังไม่มาเลย
ปั๊มเลยป่ะ
งาน
หรือว่ายิงโดนหรือว่าล้ม
เอางี้รถไปไหนต้องเอากลับมาแลนเขียวไหมพี่ถามก่อนต้องเอาศพกลับมาแลนเขียวนะ
ยิงทิ้งเลย
เอาก่อนส่งกลับมาแลนเขียว
อ่ะ
อะไร
ขอครับพี่นุ๊กขอครับ
พี่เกียร์ล่าพี่
ฮัลโหล
หัว20,000
ไอ้เชอรี่มึงไปรถมึงมา
ฮัลโหลพี่อยู่นี่รอบนึงมีคนเอารถไป
ส้มคันไหนคะส้มคันไหน
รอพี่แป๊บนึงมีคนเอามอเตอร์ไซค์ไปรอบนึง
โอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวดีรอบ
หนูต้อมหน่อยหนูอีหนูอีหนู
งานตลาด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 งานตลาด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 งานตลาดตลาด
น้องไม่ว่า
เฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเรื่องพูดเลยเหรอ
ขนาดพี่เรืองต้องพูดเลยเหรอพี่เรือง
นี่ต้องไปพันหน่อย
ใครไปตัดอะไรอีกอะบาลอน
เวง
ชิปชิปนี่ใครว่าใครขับอยู่วะ
ไอชิปกูมีอะไรจะบอกชิปกูมีอะไรจะบอก
เอ้าไอ้รอน
มึงระวังไว้ดีๆนะ
โดมินิก
ลูกมึงอ่ะโดนกูเล่น
โอ้โห
มึงเรียกกูพ่อได้เลย
แล้วมันเอาจริงด้วย
มันเอาจริงด้วย
สัมผัสได้
สัมผัสได้เดี๋ยวสักพักก็ไปเข้าดิ
เหี้ยแม่งโคตรได้เลยสอง
วันนั้นกูเลี้ยงมันยัน7 โมงอ่ะมึงว่าไง
กูขับรถแรงมา
เฮีย
ไอ้
โน่นคันไหน
นี่
เขียวดิเรียกผมเขียวอ่ะ
ช่างครับซ่อม18สีน้ำเงินด้วยครับ
แม่งไม่หลับไม่นอน
เอ๊ะบ้านใครขับวะ
572
ช่างซ่อม
แต่น้องเพิ่งอายุ16อ่ะ
R8 ด้วยครับ
บ้านใครขับอ่ะ
โอเคครับ
พี่ขับอ่ะ
ผมขับครับพี่
โอ้โห
พี่ซ้อนได้ปะ
ฮะ
สอนไม่ได้ดิพี่สอน
ซ้อนช้าเลยพี่ช้าจัดเลย
พี่ไปแบบเป็นห่อปะล่ะพี่คน
เออพี่ลองสุ่มเป็นห่อปะล่ะผมจะลองสุ่มเป็นห่อแล้วให้มันล่าอยู่
เบาอยู่นะพี่ถ้าเป็นห่อ
เอาดิไอ้คนมึงเป็นศพให้น้องดิ
พี่ไม่ถามกันเลยเหรอ
สวย
ไม่ถามกูสักคำไอ้เหี้ยเกาะเต็มเต็มกู
เอออะไรก่อนเดี๋ยวเอง
ผมมีห่อในรถผมมีห่อในรถ
ไม่เอาไม่ต้องห่อไม่ต้องห่ออย่างนี้เอาให้ภาพอย่างนี้พอ
เดี๋ยวเรื่องโตพี่เดี๋ยวเรื่องโต
เอาภาพนี้พอ
เดี๋ยวเรื่อง
ไม่ภาพอย่างนี้พี่จะได้เห็นผมขับไงถูกปะล่ะ
ถูก
เฮ้ยปืนถามบอกเต็มตัว
สักพักบีจีขับชนกู
เฮ้ยรอแป๊บซ่อมรถอยู่รอแป๊บนึงรอแป๊บ
พี่ต้องเอาพี่โทนี่กลับมาแลนด์ปะ
เอากลับมาแล้วด้วยน้อง
โอเคโอเคอย่างนี้แหละมัน
เสียงที่พรอยู่ไหนวะ
ไปด้วยกันไปด้วยกันเว้ยพี่เลิฟ
ฮะอีนางตัวดีไอตัวแพ้เชื้อโควิด
ขอมุมอุ้มสองนะไอสัตว์เดี๋ยวอ้วก
อุ้มสองหรืออุ้มหนึ่ง
ไม่อ้วกพี่คันนี้ไม่อ้วกคันนี้ไม่อ้วกมอไซค์
ไม่เหลือหรอก
ไอ้ลอง test ก่อน test ก่อน
พี่เปรมพี่ว่าพี่โทนี่เขาจะโดนเราชนหรือเขาจะชนสิ่งกีดขวางวะ
โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยให้กูรออ่ะ
พี่เปรมระหว่างป้ายระหว่างพี่โทนี่ชนป้ายกับพี่โทนี่โดนเราชนอ่ะ
คนนี้มันขับรถมอเตอร์ไซค์เทียนอยู่มึงชนมันให้ได้แล้วกันแค่นั้นแหละ
ยิงได้ไหมอันนี้ยิงได้เปล่า
ยิงได้ไหมโอ้ยิงได้ยิงได้ก็ได้วะไอ้เหี้ยแต่ลองขอลองก่อนได้ปะขอลองระยะหนึ่งเขายิงได้ปะ
ลองแบบไม่ยิงก่อนลองแบบไม่ยิง
เออลองแบบไม่ยิงก่อนโอเคปะมีหลายเกมมีหลายเกม
เอ็งโกหรือเปล่า
โกครับพี่อะ
โอเคโอเคไป
เฮ้ยดู
โอ้ยเหี้ยอะไรวะสัตว์
ร้อยสัตว์กดหมด20,000ไอ้มึงตามมาโทนี่ได้แบบนี้มันจะได้ตังค์ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ขับมึงเอาจริงดิน้อง
โอ้ยท่านข่าวพี่
ไม่ได้ตังค์แน่นอนถ้ามึงขับแบบนี้
เออคันนี้แม่งผิวจัด
เหี้ยของจริงว่ะโอ้โหแน่กูบอกเลย
น่าสนุกนะพี่ขับอุ้มคันนี้พี่ต้องลองพอขับสี่ล้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวสลับกันขับโอเคป่ะแบบว่าพอพี่เฮ้ยสี่ล้อพี่เอาคันนี้ไปขับ
เฮียอันนี้คือ นี่อย่างงี้อุ้มมันเหมือนกันนะเนี่ยคันเนี้ย
ใช่ป่ะผมแค่รู้สึกก็อุ้มมาแล้วแต่ตีบอกว่าเวลาขับในเมืองอ่ะ มันจะโดนชนบ่อย
มันเอามึงแน่
ไปขับเฉินหน้ากระดาษเขียวดีกว่า
อันนี้กิจกรรมแก๊งเหรอ
เออผมแค่อยากขับเลยพี่
เกมเลยอ่ะ
เฮ้ยออกมาหน้า
เลิกเลิกเลิก
เฮ้ยออกมาหน้าคันนี้เรียบร้อยตอนขับอุ้มจริงตำรวจชนตั้งแต่คันแรกเลี้ยวแรกเลยจบ
นี่มันแค่ซ้อมน้อง
ใช่ครับพี่
สถานการณ์จริงอ่ะมันตำรวจจะไม่ชนหรอก จะมีรถวาร์ปชนไหม
ใช่ตีบอกผมอยู่ว่ารถบัสชนบ่อย
พี่เอางี้ว่ะ
มีมูลซ้อมป่ะน้อง
ช็อตเมื่อวานอ่ะ
กลัวแล้วไม่มี
ตำรวจอ่ะไล่ไม่ทันพี่ยกเว้นเราชนเองกับล้มเองมีแค่นั้นแหละ
ใช่ป่ะ
ใช่
ทั้งมันเนี่ยคันเนี้ย
แล้วรถแม่งว้าแบบผมบอกเลยอ่ะแบบรถออกโผล่ออกจากแลนอ่ะเมื่อวานอ่ะ
เฮ้ยตาไฟทำงานไม่ทัน
เฮียกูขนาดกูตาไฟยังตามไม่ทันเลย
อันนี้มีรอบใหม่ไหมพี่มีรอบใหม่ไหม
เออมี
ไอ้รอบใหม่มีปืนป่ะอยากลองปืนอ่ะขอลองปืนหน่อย
มาดิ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 
ขอลองปืนหน่อยขอลองปืนหน่อย
อ่ะพี่คุณตายอีกรอบนึงพี่คุณตายอีกรอบนึง
ฮะไปเหรอพี่ไปเหรอพี่เลิฟ
ทำอะไรอ่ะพี่
พี่ไปป่ะ
กูดูดีกว่าเดี๋ยวกูขับตามดูดีกว่า
โอเคพี่เลิฟ
แล้วดูคติอยู่ไหนวะ
ถ้าซ้อนสองนี่โดนเลยนะบอกเลย
โอ้โหตอนสองเรียบร้อยแล้วเกมเลย
ผมว่ารอบ
ไอ้นี่หมายถึงยังไงเอารถกลับมาเหรอว่ายังไง
เอาคนดิพี่
เอาแค่คนกลับมาแล้วที่เอาผมกลับมาพอ
เอารถมาด้วยดีนะ
เออเอาเลยเอ้ย ผมไม่ให้ล็อกนะพี่โอเคป่ะ
ไอพี่ทำไมหนูเบิกมาแล้วมันไม่ได้ยินเสียงอ่ะ มันบั๊กเหรอ
เอาดิ
ขึ้นรถลงใหม่ก็หายแล้วไง
เฮ้ยมันปิดกล้องแล้วเร็วลุย
แล้วยิงจริงด้วย โอ้ย ไอ้เหี้ยภาพสอง ไอ้เหี้ยภาพซ้อมเลย โอ้ย ไอ้ภาพซ้อมเลย ไอ้เหี้ยภาพซ้อมเลย ไอ้เหี้ยภาพซ้อมจัดเลยอ่ะ
เอาไม่เอาไม่
ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรครับแต่ถ้าตอนอุ้มเอ๋ออยู่มีเรื่องแน่
ขอโทษทีครับ
เอาไปพี่นะไป เอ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 
ตรงผมไม่ตรงผมไม่เหรอ
เอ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 
โต้ ไอ้ทรงผมใหม่หรอ
ไม่ใหม่หรอก
พี่จ้า
เอเอวะเอเอวะไอ้กดผิด ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้
เอาลงไปเอาลงไปเอา
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยพี่บาลานช่วยผมดิ
กำลังลงมา
พี่
ไอ้
พี่คนนี้หน่อยดิ
ไอ้
คลิปขึ้นมา
เฮ้ยยิงพี่ยิงดิพี่ยิงดิ
ไอ้แซมขึ้นมาน้อง
พี่กดไว้พี่กดไว้พี่กดไว้
ศพอยู่ใครวะอยู่กูเหรอ
เอออยู่กับมึงอยู่กับมึง
ไอ้ทำตัวบั๊กใช่ปะ
ตัวพี่บักอะ
ไอ้ทำตัวบั๊กไอ้สัตว์ไอ้ควาย
ไป
แซมตัวบ้านกับโกงดิ
อ๋อไอ้ชิบแดง
ยิงดิพี่ดูว่ายิง
ไอ้ชิบแดงง่ายๆเลยวะ
เฮ้ยถึงแล้ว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 กูถึงแล้วกูได้ตังค์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันล่วงศพมันล่วง ไอ้แซมศพล่วงได้ไงมึงเคลียร์เลย
ไม่ล่วงมันไม่ล่วงอยู่บนมือผมตัวบักดีสมอแป๊บเดี๋ยวมา
เหี้ยเอ้ย
พี่ชิบไปเลยครับพี่
สัตว์ให้คนตัวบักไปอุ้มด้วย
แกพี่แกพี่แกเลย
ดีสวัสดีเมียว
ไอ้เหี้ยไอ้ภาพเมื่อกี้ภาพเหมือนตอนทอมอุ้มเลยโดน500โลชน
เจ็ดสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ3 โมงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปนู่นไปนู่นน้อง
ไม่ได้ฮะ
สวัสดีพี่
อะไรของพี่เจมส์วะเนี่ย
บางสวัสดีพี่เลิฟ เฮ้ยบางวันนี้ผมจะเอาไอ้พันเฉิด
จะไม่โผล่ไม่โผล่มาเลยเนี่ย
เอ้ยอะไรพี่ เอ้ยอะไรน้อง
3 โมงครับ